CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
เพียรเองครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับ deck battle กันครับผมแล้วพี่นุ๊กเอา deck นี้มาฝากกันครับนี่พี่นุ๊กเอาเดนทูล่า EX
อ๋อเป็น
สเตล่ามาฝาก
เจนครับเต้าตัวใหม่นะครับผม
นี่ ใช่ครับผมเป็นน้องแมงมุมไฟฟ้า
โหสี <laughs> หลากสีมากเล่นไงเนี่ย
แน่นอนแน่นอนเล่นได้
พี่เอสก็เอาอันนี้มาเหมือนเดิมครับมิสดอน
แน่พี่
ติดใจมาก
เก่งเกิน
<laughs> ชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้วด้วย
ได้เลยครับผมก็ก่อนไปดู battle ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยครับผมอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยครับผมเดี๋ยวจะเรียงคิวมาให้ทุกคนดูได้เลยนะครับ
ไปลุย
ไปเลยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาหาว่าใครจะได้เริ่มก่อน
ครับผมพี่นุ๊กเอาหน้าคู่ครับ
หน้าคู่ก็คือ
หน้าสีเหลือง
สีเหลืองโอเคปุ๊บ
เฮ้พี่นุ๊กเริ่มก่อน
เชิญเลยครับ
ได้เลย เริ่ม battle ครับผม
มานาฟี่ครับผม
บาซูรุเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลูกใช้ไฮบอลครับผมทิ้งพลังงานพื้นฐานไฟกับพลังงานพื้นฐานเหล็กไปครับเลือกโปเกมอนหนึ่งตัวแสดงฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือพี่นุกเลือกเป็น เรจิดาโก้ครับ
โอเคไว้จั่ว
วางเรจิดราโก้ลงบนตำแหน่ง bench ครับผมวางเรจิกิกัสลงมาที่ตำแหน่ง bench ครับ
ไม่น่าใช่ละ
ลง โพงถ้ำใหญ่ซีโร่ครับผม หลังจากนั้นพี่นุกใช้เซยุครับผมทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือจั่วการ์ด5ใบใช้ได้
ครับผม
turn แรกของผู้เล่นเริ่มก่อนครับ
แปลกๆนะแป่
ชุบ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 
ม เริ่มแป่งๆเริ่มไม่น่าใช่
พี่นุกลง เรจิสติลครับผมจากนั้นใช้เฮฟวี่บอลแห่งฮิซุย
ผมว่า
ขอดู prize หน่อย ว้าไม่มีเลย
ไม่มีด้วย <laughs> เอ๊ไม่น่าใช่อะเด็กที่โชว์ตอนแรกไม่น่าใช่อย่างนี้
แย่จัง บาซูรุอยู่นี่ โอ้ เอ้าน้องเป็นแปดได้ดีนะวางโอ้
โอ้มุกเดิมเลย
หน้ากากรากฐานครับผมลงบนตำแหน่งเบนแล้วผ่าน turn เลย
อะไรมาเนี่ย <laughs> เขาเดินจั่วการ์ดครับผมอุ้ยจั่วได้โปรฟินมิตรภาพมันก็ใช้เลย
ขอชัดได้ไหม
เปิดโปเกมอนที่มี HP ไม่เกิน70ที่เป็นพื้นฐานครับ2ใบลง bench เลย
ได้เลยครับ
มือกี่ใบครับเนี่ย
สองใบ
โอ้ยน่าจะยังเลือกป๊อปตีไม่ได้หรือเปล่าเพราะงั้นผมเอาโป๊ปโปะกับฮิโตะคังเงะออกมาครับผม
ได้เลยครับ
ไม่ได้เจอนานแล้วนะเลจิ <laughs> อยู่ๆก็โผล่มา
วงตั้มใหญ่จีโร่
เล่นไงอะ อุ้ย สุดยอดฟิลจริงๆลงดีไหมเนี่ย แต่ไม่ลงก็ได้ผมผ่านก่อนแล้วกันครับผม
ผ่าน turn เลยพี่นุกเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับลงเรจิเอริคิลงมาที่ตำแหน่ง
ผ่านเลยผ่านเลย จั่วได้ด้วย
bench ครับ ใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือ
โอ้โห
จั่วการ์ด 7ใบครับพี่นุกติดพลังงานไฟฟ้าให้กับบาซูรุครับ
ครับผม
มือดอง <laughs> อะไรเนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ย โดนนะโดนนะโดนนะ
โดนแน่เลยไม่เป็นไรครับผมโจมตีครับผมบาซูชาร์จเลือกการพลังงานหญ้าและการพลังงานไฟฟ้าได้สูงสุดอย่างละ2ใบจับสำหรับการฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบแล้วสับสำหรับการ์ดครับ
อย่างละ2 ใบเลยเหรอ
อย่างละ2ใบครับ
โอ้เยอะจัดเลย
พี่นุกเลือกเป็นพลังงานไฟฟ้าและพลังงานหญ้าครับ
แปลว่าใส่อย่างละหนึ่ง <laughs>
ติดให้กับเรจิเอลิคิ
เพราะเดิมผมจั่วการ์ดครับ
ครับผม
พี่นุกดันไม่ตีผมนี่เศร้าเลย
ใช่ฝากไว้ก่อน
แต่ก็ต้อง แล้วเบ้น5ใบพอดีนะ
ใช่แล้วทำลายไป
ต้องทำอ่ะผมลงเลยครับผมสุดยอดการ์ด
ได้ครับผม
ต้นไม้ยักษ์วิเศษครับผมเอ้ยไม้ตายที่เก็บไปใช้แท้แต่ว่าต้องใช้ตั้งแต่แรกใช้เลยครับความสามารถของต้นไม้ยักษ์วิเศษครับผม
ได้ครับ ครับผม
เลือกโปเกมอนของเรา1ตัวครับผมเอาร่าง1จากใน deck มาวิวัฒนาการนะผมเลือกป๊อปโปะอ่ะผมก็จะเอาพีเจียสออกมาก่อน
ได้ครับ ได้เลย
วิวัฒนาการป๊อปโปะเป็นพีเจียสครับผม
ได้เลยครับ
และหลังจากนั้นนะครับผมถ้าหากมีร่าง2ด้วยก็เอาวิวัฒนาการต่อเลยเพราะงั้นก็จะเป็น
ครับ
พีเจียสครับผมโอ้โหพีเจียนพีเจียสพีเจียสโอ้โห โวกันแบบสุดๆไปจิ้ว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 เลยครับผมส่งเลย
ไปจึ๊บไปจึ๊บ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  ได้เลย
อ่ะผมส่งให้ตัดแล้วผมก็มัก search
<laughs> เป็นคนแบบนี้
search การ์ดที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับผม
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
พี่นุกมือกี่ใบครับ
พี่นุ๊กมีมือ6ใบครับ
ก็น่าสนใจอยู่นะ
นันจะโม
ใช่เลย
เปลี่ยนทำไม6ใบเท่าเดิม
ก็อยากเปลี่ยนตัวเองแหละ ผมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเติมไปที่มาละกัน
<laughs> ได้เลยครับ
เผื่อมันจะโตได้หมด อันนี้ตัดชัวร์ครับ
ได้เลย ได้เลยครับ
ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วผมลงเลยแล้วกันอุตส่าห์คีปไว้บนมือ
ได้เลย โยมาวารุ
โยมาวารุแล้วก็คิจิคิกิสึครับผมผมสั่นถ้าเมื่อกี้น็อกนะลงมาจั่วแล้ว
ครับผม แน่นอน
แต่ดันไม่น็อก
ไม่มีตีไม่ออก
มีหินปิดผนึกผงไพ่หรือเปล่าฝากไว้กับใครได้ไหมครับ
<laughs> ได้เลยครับ ไม่ได้ครับฝากได้ครับฝากได้มาได้เลย
<laughs> ไม่ฝากเอาฝากไว้ใต้เด็กก่อนแล้วกันครับผม
ได้เลยครับ
support ครับผมนันจโมะ
ครับผม
นำการ์ดบนมือทั้งหมดกลับเข้าใต้กองแบบสุ่มครับผมแล้วก็จั่วตามไพ่ที่เหลืออยู่ของทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับพี่ลูกเหลือ6ใบครับตัว6ใบ
คนละ6ใบครับ
ได้เลยครับ
ลูกอมประหลาดครับผม
ได้เลยครับ
วิวัฒนาการฮิโตะคังเงะครับผมให้กลายเป็นลิซาดอน EX ครับ
ได้ครับ
จากนั้นความสามารถครับผมปกครองแดนชำระล้าง
ครับ ได้เลย
นำพลังงานพื้นฐานไฟมากสุด2ใบโอ้โห
ครับ
มากสุด3ใบครับแต่ผมจะเอามา2ใบ
ได้เลย
<laughs> มาติดให้โปเกมอนตามใจชอบครับผมเลือกเป็นเจ้านี่ครับผมพลังงานไฟพื้นฐาน2ใบติดให้กับเจ้าลิซาดอน EX ครับ
ได้เลยครับ
ติดจี้จากมือ <laughs>
<laughs>
พูดแล้วอย่าลืมแล้วก็ใช้ Nest Ball ครับผม
ได้เลยครับ
เสิร์ฟโปเกมอนพื้นฐาน1ใบลงเป็นครับ
โอเค
เลือกเป็นฮิโตะคังเงะใบครับ
ได้เลยครับ
คิจิคิกิสึผมจะไม่ได้จั่วแล้วใช่ไหม ถอดดีก่อน
<laughs>
เอาลิซาดอน EX ขึ้นใหม่ครับผม
ครับผม
จากนั้นครับผมโจมตีเลย
ครับ ครับ
ด้วยท่า Burning Dark ครับผม180 damage โอ้โห
180 damage ครับผมน้องบาซูรุกลายเป็นผุยผง
หมดสภาพไปกี่รอบได้เนี่ย
6รอบเท่านั้นเองหมดสภาพครับ
หยิบการ์ดรางวัล1ใบครับ
ครับผมลูกเลือกเลจิเอ็นที่ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้เข้า turn จากการหนึ่งใบ ลูกใช้ ภาชนะแห่งผืนปฐพีครับผมทิ้งเลจิเอเลคิไป
ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าตายแล้วไม่ครบนะชื่อไม่ครบนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นุ๊กจัดการเองครับ
เฮ้ย
<laughs> เอายุ่งเฉย <laughs> พลังงานต่อสู้กับพลังงาน น้ำแล้วกันครับ
ครับผม
ใช้ไฮบอลทิ้งพลังงานน้ำกับพลังงานต่อสู้ไปเลย
ครับผม
เลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูนำขึ้นมือครับผมเลือกเลจิไอซ์ครับทีนี้แหละ เบนเจน เบนได้
ไม่ครบ
จั่วเอาอย่าเพิ่ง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 
ชื่อไม่ครบ อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
คันเบ็ดชั้นยอดครับผมเก็บเลบาซูรุกับเลจิเอริคิครับ
อย่างนี้นี่เอง ครับผมพลังงานได้ไหมครับ
บาซูรุสองตัว เก็บไว้หมดเก็บไว้หมดกลับเข้ากองครับผมแล้วสลับครับ
<laughs> ครับผม
วางเรจิไอซ์ลงไปที่ตำแหน่ง bench ครับผมวางโพรงถ้ำใหญ่ซีโร่แทนต
มีจริงด้ว้ย
นไม้วิเศษครับ
<laughs> กดได้ทีเดียว
ติดพลังงานจากมือให้กับเลจิเอริคิสครับผมพลังงานสืบทอดติดที่โปเกมอนจะเป็นพลังงานสีอะไรก็ได้ครับผมถ้าเกิดโปเกมอนตัวนี้หมดสภาพจะได้ฝั่งตรงข้ามจะได้ไพ่ลดลงหนึ่งครั้ง
อ่า
หนึ่งใบหนึ่งครั้งของเกม
ก็คือผมตีแล้วมันจะไม่ได้ไพ่
ใช่แล้วครับผมแล้วพี่นุกใช้เซยุครับทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือครับการ์ดบนมือเป็น0ใบทิ้งทั้งหมดตัว5ใบ
อ่า เฮ้ยท่านี้ตีต้องถอดหรือเปล่า
ใช่แล้ว
เสียดายนะ
ฮะ
พลังงาน
ไม่เป็นไร
<laughs>
แต่ว่าพี่นุกกำลังคิดอยู่ว่าพี่นุกจะเล่นกับพี่เอสอีกสักหน่อย
เล่นอะไรอ่ะ
นุกวางบาสุรุลงไปที่ตำแหน่ง bench ครับ
ครับผม
มือจับเนี่ยมีโพแคมใหญ่ซีโร่ครับผมมีโปเกมอนเทรัสทัลอยู่บนบอร์ดพี่หนุ่มมีโอกาปอง EX เทรัสทัลอยู่บนบอร์ดครับจะทำให้บน
ครับผม
bench สามารถวางโปเกมอนได้8ช่องหลังจากนั้นพี่นุกใช้เนสบอลครับมาแล้วเข้ามาแล้ว เรจิร็อกครับ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
อ่าเข้าใจแล้วก็คือเจ้านี่สีหลักสีจัดเลยต้องมี เลจิมาแลมจี้เออ
ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าเนื่องจากยังโจมตีไม่ค่อยแรงครับผมพี่นุก ถอดพลังงาน3ใบครับ
ถอดเลยเหรอ
ใช่ครับลงกองทิ้ง
สืบทอดก็ถอดเหรอ
แล้วเอาโอกระปองขึ้นไปต่อสู้กับพี่เอสครับ
โอ้เอางี้เลยเหรอผมตีไม่ได้นะตอนเนี้ย
เลจิ6ตัวหลังจากนั้นครับผมเลจิคิกัสใช้ความสามารถครับผมเชาปัญญาโบราณถ้าโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเรามีเรจิร็อกเรจิไอซ์เรจิสติลเรจิเอเลคิเรจิดราโก้ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราครับผมเลือกการ์ดพลังงานสูงสุด3ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา1ตัว
โอ้โห
ติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา1ตัว ตัวนี้ไงล่ะ
โอ้โห
เอาไปเลยพลังงาน
โอ้โห โอ้โห
อ่ะติดพลังงานต่อสู้พลังงานเหล็กและพลังงานไฟฟ้าให้กับโอกระป๋องหน้ากากรากฐาน EX ครับผม
ครับ
โอกระป๋องหน้ากากรากฐาน EX ครับผมมีความสามารถการเตรียมพร้อมของรากฐานโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่มีความสามารถ
อ่า
และมินุกโจมตีตีแต่พ่าย140 damage ของท่าต่อสู้นี้จะไม่นำจุดอ่อนความต้านทานและเอฟเฟกต์ที่มีผลอยู่ต่อบนโปเกมอนฝั่งตรงข้ามมาคิดครับ140 damage โจมตีเข้าไปกัน
โอ้โห
ผ่าน turn
โอ้โห
บีซิล
เขาเดินจั่ว โอ้โห
แบบซิลซิล
โอ้โห อ่ะผมติดพลังงานหนึ่งใบกับเจ้าฮิโตะคาเงะก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ
คิดอะไรไม่ออกเหมือนบังคับให้ผมใช้การ์ดใบนั้นเลยรัก search ครับผม
ครับผม
search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบ
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องเป็นใบนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าตีใบนี้ไม่เข้า คนไหนดีนะ
คนไหนอะไรนะ
คนไหนดีนะโอ้ยเอาหัวหน้าแก๊งดีกว่าผมใช้การ์ด support ครับผม
ครับผม
คำสั่งของบอส
ครับ
เอาหัวหน้าแก๊งมาครับเรจิกิกัส
เอ้ยเลจิกิการขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ตีตัวไหนก็เหมือนกันไม่มีในหลุมเลย โจมตีเลยครับผม Burning Dart อีก180
<laughs> ครับ
damage ครับผม
180 damage ครับผมเรจิกิกัสหมดสภาพ
หยิบการ์ดรางวัลอีกหนึ่งใบจ้า
ครับผมพี่นุกเลือกโอกระป๋องหน้ากากรากฐานขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
โอ้ยบอสผมมีจำกัดนะ
เอาเถินโฟกัสหนึ่งใบครับนุกรอก็ได้นี่เนี่ยวิวัฒนาการเดนทูล่าเป็นเดนทูล่า EX ครับ
ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
เรจิหมด ไม่มีเรจิแย่จังเลย ตึ๊ดอ่ะงั้นมีลูกโจมตีเลยครับผมตีแต่พ่าย140 damage เป็น280ครับ
280 damage ครับผม
ครับผมขัดถือ
เข้าเดี๋ยวผมจั่วการ์ดครับ
ได้เลย
ผมใช้ Nest Ball กันแล้วกันครับผม
ได้ครับ
search โปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัว
ได้เลย
ผมเลือกออกมาเป็น โยมามารุอีกใบแล้วกันครับ
ได้เลยครับแม่จะมาวางเท่ากันได้ยังไง
เฮ้ย
แย่จัง
เดี๋ยวนะถ้าผมไม่มีวัฒนาการดิจิตอลตายเบนซ์ผมก็สลายนี่นะ
ตูมเรียกได้ว่าระเบิด
เบนซ์ผมก็สลายสินะแย่แล้วอย่างนี้ทำยังไงดีผมใช้มักเสิร์ตต่อเลยครับผม
ได้เลยครับ
ขอคิดแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
เอาอะไรออกมาดีเนี่ย ผมเลือกเอาเป็นใบนี้ครับ
ได้เลยครับ
ผมวิวัฒนาการฮิโตะคังเงะครับผมให้กลายเป็นลิซาโดะครับผม
ได้เลยครับ
แล้วจากนั้นก็
ผ่านนะ
ผ่านดีไหมเนี่ยผ่านก็ได้
เอ้ย
ผ่านด้วยอย่างนี้ละกันลงโลตอมวีมาก่อน
เออลงโลตอมบีครับ
โอ้ เยอะเหลือเกิน <laughs> เป็นแล้วก็ใช้ความสามารถอะไรครับผมชาร์จทันใจจั่วการ์ด3ใบแล้วก็ผ่านเลยละกัน
ครับ โอเค
โอ้โหผ่านแล้วครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
เจอของที่อยากได้เลย
น็อกตัวนี้ก็แค่โลตอมไปสินะ
ใช่
ไม่กด V-Star เลยเหรอ
ช่างมันแล้วครับ
<laughs> เอาไม่รู้ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน นุกวางบาซูรุก็ได้อะ
โอเค
วางไว้บน bench ไม่รู้วางทำไม <laughs> โจมตีครับผม140 damage ตีแตกพ่าย พี่นุกได้การ์ดรางวัล2ใบครับ
แล้วก็เนื่องจากบนกระดานผมไม่มีโปเกมอนเทรัสตัลแล้วครับผมต้องทำให้เบนเหลือ5 ใบ
ครับ 5 ช่อง
ผมก็เอามานาฟี่ออกไปก่อน
ครับ
เอาอีกใบหนึ่งเอาอะไรเอาไปดี
โยมามารุ
ไม่เอาโยมามารุเนี่ยสำคัญ
เอ้ยไม่กด V-Star ซะด้วย
ไม่กดแล้วเดี๋ยวเก็บเอา ดังนั้นผมเอาพีเจียนเอียกขึ้นไปครับ
<laughs> ได้เลยครับ
เข้าเรื่องผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ได้เลยครับ
โอ้ยไม่มาแต่เมื่อกี้แล้ว ดังนั้นผมความสามารถของคิจิคิสึก่อนครับผม
ครับผม
เมื่อมีโปเกมอนของผมหมดสภาพใน turn อีกฝ่ายเมื่อ turn ต่อเมื่อ
ครับ
turn ที่แล้วอ่ะผมก็จะจั่วการ์ดได้3ใบครับ
ครับ ครับโชโชโช
แล้วก็ กดได้ทีเดียวนะอุ้ยพลังงานหมดหรือยังนะอยากรู้จังเลย ถ้าอยากรู้ขอมักเสิร์ชก่อน
<laughs> ได้เลย
ดูหน่อยสิ
มีหรือเปล่า
แม่ บางอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดบ้างก็ดีนะ รู้แล้ว search อะไร
ได้เลย
search ใบนี้ครับผมและใช้เลยครับผมคันเบ็ด
ได้เลยครับ กันเบชันยอด
เก็บครับผมโปเกมอนกับพลังงานรวมกันสูงสุด3ใบกับเข้ากองครับผมเป็นโลตอมวี1ใบแล้วกันแล้วก็พลังงานอีก2ใบครับผม
ครับผม เพื่อกด star เพื่อกด star
ใช่แล้วใช่แล้วปึ๊บกลับเข้าไปก่อน
เอ้ยคันเบ็ดไปด้วยคันเบ็ดโอ้ยแนบเนียนแนบเนียน
อุ้ยอุ้ย วิวัฒนาการก่อนครับผม
ได้เลยครับ
ลิซาดอน EX ขึ้นมาครับผมแล้วปกครองแดนชำระล้างเลย
ครับ ได้เลย
เอาออกมาใบเดียวพอ
ได้เลย
ผมลงอีกสักตัวก็ได้ครับผม
ได้เลยครับ
มีตกครั้งนี้มาก่อนไฮเปอร์บอลครับผม
ได้เลยครับ
ทิ้งเจ้าป๊อปโปกับพีเจียนครับไปเป็นคู่เลย
โอเค
ลงกองทิ้งไปเลย
ไหนๆก็ไม่มีต้นไม้แล้ว
ใช่แล้ว search ไปว่า1ใบขึ้นมือครับผม
ได้เลยครับ
ซึ่งผมก็จะ search เป็นเจ้าโลตอมวีครับผม
โอ้ยกลับมาอีกแล้ว
มาจั่วก่อน
ครับด้วยความสามารถของพงน้ำใหญ่ซีโร่ครับตอนนี้มีลิซาดอน EX ละ
<laughs> เราลงต่อได้
ได้รับช่อทัดมืด เอามาลงต่อได้
พีเจียนดีไปก่อน
ครับ
เอาพี่ตกครั้งนี้ไปมอบ
ได้ครับ
เจ้าดีมันขวางทางเหลือเกิน เดี๋ยวนะผมลงเจ้าโลตอมวีครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็ ไป ชาร์จทันใจครับจั่ว 3 และผ่านเลยครับ
จั่ว3 ใบ เอา turn จั่วการ์ด1ใบครับ พี่นุกใช้ Hyper Ball ครับผมทิ้งเซยุกับโพรงถ้ำใหญ่ซีโร่ไป
โหอ๋อยังไม่ความยังไม่ความ <laughs> ยังไม่ความใช้ไฮเปอร์บอล
อ๋อโทษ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 พี่นุกเลือกโปเกมอน1ตัวแสดงให้ฝั่งตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือจะเป็นใครไปได้เล่าเรจิกิกัสครับ
ครบคนละ
หลังจากนั้นพี่นุกใช้ความสามารถของเรจิกิกัสเลยครับผมชาวปัญญาโบราณมีเรจิครบทั้ง6สีพี่นุกเลือกพลังงาน3ใบ1 2 3ติดที่เดนทูล่าครับ ครับผมหลังจากนั้นพี่นุกถอดพลังงาน1ใบครับผมพี่นุกถอดเป็นพลังงานไฟฟ้า
หนีแล้ว
ส่งมาที่ตำแหน่งเบน เอาโอกระป๋องหน้ากากรากฐานลงมา
ครับผม
เอาเดนทูรา EX ขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
ยุคนี้มันเกะกะนะครับเนี่ยบอล <laughs> มันเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับบอร์ดมันเต็มไปหมดเลยแล้วพี่นุกก็ใช้ support ครับผมคำสั่งของบอสเรียกพีเจียดขึ้นมาที่ตำแหน่งต่อสู้เลยครับ
โดนละ ไม่นะพี่เจียน
แล้วพี่นุกก็โจมตีครับผมฟูทูไร180 damage ครับผมทิ้งการ์ดพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถนำการ์ด item จากบนมือมาใช้ได้โจมตีนี่เนี่ย
การ item ใช้ไม่ได้
item ใช้ไม่ได้360 damage ครับผมพอดีพีเจียดแพ้ไฟฟ้า
โอ้ item ใช้ไม่ได้
ตูม พี่นุกได้การ์ดรางวัล2ใบครับ
โอ้
มาแล้ว
แย่แล้ว
ห้ามใช้ item เท่านั้นเอง
โอ้โหเอาลิซาดอนขึ้นไปครับผม
ได้เลยครับ
เข้าเดี๋ยวผมจั่วการ์ดครับผม
ได้เลยครับ
โอ้อย่างนี้ผมก็ใช้ลูกอมประหลาดไม่ได้ดิ
ได้ดิมันใช้ไม่ได้ดิ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
โอ้ห้ามใช้ item
no item no more item
โอ้มันวิวัฒนาการไม่ได้แทนที่จะได้ปิด turn นี้ เอายากแล้วนี้ทรงยากเลย อย่างนี้เราควรจะจัดการอะไรดีเลยทีเนี้ยโหยากเลยเนี่ยแต่นี่เป็น item สวมใส่
ใช่ครับผมสามารถใช้ได้
ติดไว้ก่อน
ได้เลยครับ
อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทั้งมือเลยยังพอเป็นไปได้ครับเพราะงั้นผมต้อง พลิกวิกฤตก่อนครับผม
ครับผม
เพราะว่าเมื่อตายแล้วมีพีเจนผมเสียชีวิต <laughs>
หมดสภาพหมดสภาพ
หมดสภาพ
หมดสภาพยังไม่ตายเลย
จั่วกะสามใบครับผม
ครับผม
<laughs> ไม่ติดเลยไม่ติดของที่อยากได้ แย่แล้วถ้าเมื่อกี้จั่วติดแล้วก็เรายังกด search ได้ เศร้าเลยทีเนี้ยคงก็ต้องไปวัดกันแล้วล่ะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมผมใช้ความสามารถ star เลยครับผม
ครับ
เห็นเป็นพงไพรครับผมดาวไปธาตุ
ได้เลย
search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ครับ
ผมเลือกเป็นใบนี้ครับผม
ได้เลย
มันจบแล้วท่านผู้ชม
มันจบแล้วเหรอ
ใครทำให้เราวัดได้มันติดไพ่ไปแล้วเพราะงั้นเราเล่นสายยื้อ
<laughs> ไอ้ทำอะไร
นี่เลย
โอ้ยบอลระเบิด
พังทิ้งไปให้หมด
พี่นุ๊กต้องลดให้เบนเหลือ4ช่องครับผม
ใช่ครับผมเจ้าของทำก่อน
ลดเลจิล็อกครับ ลดบาซูรุไป เหลืออีก2ตัวสินะไม่อยากให้เจ้าจากไปเลยเด็กๆเฮ้ย เลจิดาโก้ลาก่อน ยังอีกยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ยัง ขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัว
ไปครับเลจิเอลิคีครับลงไปตรงนี้ครับ
ครับผม เอาโลตอมไปแล้วกันนะหมดประโยชน์แล้ว
ครับ
โหยังเหลือตัวนั้นอีกตัวนะ ไลฟ์จริงไลฟ์จริง จากนั้นผมก็ ใช้ support ครับผม
ครับ
เปปเปอร์ครับผม
ได้เลยครับ
search item และ item สวมใส่อย่างหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ได้เลย
item สวมใส่ผมเลือกเป็นผ้าคาดหัวชุดตายครับผมแล้วก็เอา
ครับ
counter catcher มาด้วย
ได้เลยครับ
เผื่อไอตัวนั้นมันขึ้นมา
ได้แต่เธอนี้เล่น item ไม่ได้นะครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ได้เลยครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บจากนั้นผมก็ไม่ทำอะไรครับโจมตีเลยครับ Burning Dark 180ครับผมบวก30ตามจำนวนไพ่ที่ฝ่ายหยิบไป
ครับ ครับผมพี่นุกหยิบไป4ใบครับผมบวกไปอีก120เป็น300 damage เดนทูรา EX หมดสภาพครับ
หยิบการ์ดรางวัล2ใบครับผม
ครับผมพี่นุกเลือกหน้ากากรากฐานขึ้นไป
โอ้โหตัวนี้ปัญหาจริง
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ยอยากได้ทั้งคู่เลยนุกใช้ระวางเรจิร็อกลงไปที่ตำแหน่ง bench ครับผม
ครับผม
ติดพลังงานจากมือให้กับโอกระป๋องครับผม
ครับผม
อยากใช้อ่ะ
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
<laughs> ปัดโถเอ้ยเซยุครับผมทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือ
ครับผม
จั่วการ์ด5ใบ I can do this all day my bro
อย่าทำอย่างนั้นเลยครับ
<laughs> เอาพี่นุกโจมตีเลยครับผมตีแตกพ่าย140 damage ครับ
140ครับผมยังคุยกันได้อยู่ยังคุยกันได้อยู่
ได้เลย
หยิบไม่ได้ซะด้วยจากในไพ่เนี่ย เข้าเลยผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
<laughs> ได้ครับ
แปะเขาให้ มาแล้วมาแล้วของที่อยากได้เด็กเหลือกี่ใบอะพี่เอส ถามเองตอบเอง4 5 6 7 8 9 10 11 12เหลือแค่นี้ยังจั่วไม่ได้ของที่อยากได้เลยสักใบนี่มันแบบ
มันเศร้าใจเหลือเกิน
มันเศร้าใจมากๆเลย อุตส่าห์ search มาตัดของแล้วด้วยนะ ของ search ไม่มีเลยนี่ลำบากจริงครับ พอไม่มีของ search แล้วแบบเรามันงี่เง่าเต่าตุ่นมากเลย ผมใช้ Hyper Ball ครับผม
ครับผม
เลือกทิ้งการ์ด2ใบ search โปเกมอน1ตัวครับผม
ครับผม
ซึ่งผมก็จะทิ้งเป็นไม่ได้ใช้แล้ว เนี่ย search มาทิ้งของแท้
ครับ
search การ์ดที่ชอบ1ใบขึ้นมือครับผม
ได้เลย
ซึ่งโปเกมอนที่ผมชอบก็คือคนนี้ ขึ้นมาก่อน
ปึ๊บมา
ใช่ไหมขอดูอีกที
ได้เลยครับ
<laughs> โอเคเป็นคนนี้แหละครับผมผมเอามาเป็นเจ้าโยนัวครับผม
ครับ โอ้ยโหข้ามล่างเลย
ขึ้นมาครับ
ได้ครับ
ปัญหาคือติดรากฐานนี่แหละ
เย่
<laughs> ผม
เย่
วิวัฒนาการครับด้วยลูกอมประหลาดวิวัฒนาการเจ้าโยมามารุครับผมให้กลายเป็นโยนัว
ได้เลยครับ ครับผม
แล้วจากนั้นผมวิวัฒนาการต่อเลยครับลูกอมประหลาดครับผม
ครับ
วิวัฒนาการเจ้าฮิโตคังเงะครับผมให้กลายเป็นลิซาดอนครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็ใช้ความสามารถปกครองแดนชำระล้างครับผม
ได้ครับ
search พลังงานมา1ใบถ้วน
ได้เลย
แล้วก็ ถ้าแตะปุ๊บ แล้วก็วางปุ๊บหยิบไพ่ปุ๊บ
วัดใจ
บอสปุ๊บไปเลยนะ
<laughs>
เรานิ่งๆก่อนได้ไหมนิ่งๆก่อนอ่ะนิ่งๆอ่ะอันนี้140คนนี้ไม่ตายด้วยไม่หมดสภาพด้วยเอานิ่งก่อนละกัน โหอยากนิ่งอยากมีโลตอมขึ้นมาทันที โหเด็กเหลือแค่นั้นนะมันไม่มีอะไรเลยได้ยังไงเนี่ย ผมใช้ support ครับผม
เออ ครับผม
เปปเปอร์ครับผม
เปปเปอร์ครับ
อ่ะ search มาครับ2ใบ
ได้เลย
อ่ะผมเอามาเป็น Hyper Ball ใบเดียวพอครับผม
ได้เลยครับ
จากนั้นก็ นี่นะตี Burning Dark
นี่ความสามารถครับผมการเตรียมพร้อมของรากฐานโปเกมอนตัวนี้จะไม่รับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่มีความสามารถครับผมไม่รับจ้า
ผ่านเลยครับ
ข่าวเตือนจั่วครับแก stadium ไม่ได้
Very good very good very good เกมกลคนวัดใจของเท่
ขอดู deck หน่อย พาชนะผืนปฐพีครับผมทิ้ง Gift Energy ไป
อุ้ยมีของจั่วไหม
มันเหลือครบนะของที่เล่นได้นะ
จริงครับพี่
ตัวไม่ขึ้นเลย
ตีโยนัวปุ๊บผมก็กดโยนัวเอ้ยผมกดโยนัวไม่เอ้ย
ถ้าชึบ
ตีโยมามารุปุ๊บผมโยนัวไม่ได้นะ
ใช่แล้วกลัวตรงนั้นแหละ
เพราะงั้นต้องมี ใช่ไหม
ฮะ
อย่ามีนะ
มีอะไร
อย่ามีอ่ะอย่ามีอ่ะ
อันนี้เหรอ คำสั่งของบอสครับผม ตีบรรลุนี่แหละ มานึกไป ไม่ต้องเล่นตีแตกพ่ายตู้มนุกเทคหนึ่งไพ่อยากจะดึงตัวอะไรพี่นุกก็ไปตีก็เอาไปเลย
โอเค
เอาไปเลยเชิญ
โยมามารุผมหมดสภาพครับผม
ครับผม
ดีนะไม่กดไปนะเมื่อกี้
<laughs>
กดทีเขินเลยนะ เข้าเนี่ยผมจั่วการ์ดครับผมโอ้โหมาตั้งแต่เมื่อกี้ผมชนะแล้ว
ทำไมล่ะ
บ้าเอ้ยแล้วอยู่ๆผมก็อยากใช้ Counter Catcher ครับ
ครับผม
ไม่มี
เอาไม่มีทำไมมีดิเมื่อกี้
ทิ้งไปแล้วใบหนึ่งไง
อ๋อ
แล้วผมก็พลิกวิกฤต
ไป
จั่ว3ใบครับผม
เป็นอาก่อย
ยังวิกฤตอยู่
<laughs>
<laughs> ไม่วิกฤตนี่นาใช้ support ครับผม
ครับยา
เปปเปอร์ครับผมโอ้ย search โอ้โหเล่นกันเหลือเด็ก4ใบ
อ๋อตกใจ
ไพ่ผมน้อยกว่าผมใช้ Counter Catcher ครับผม
ได้ครับ
ผมเลือกเป็นเจ้าเลจิกิกัสขึ้นมาแล้วกันครับผม
เลจิกิกัสขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ครับ
จากนั้นผม Burning Dark ไปเลยครับผม
ครับผม
เปี้ยงไป330 damage
หมดสภาพครับ
จั่วไพ่หนึ่งใบครับผม
ครับผม
หยิบไม่ได้ยันวันสุดท้าย
เทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ยเบน
โอ้ยโอ้ย
ถูกล็อก
โอ้ยโอ้ยลุ้นยันหยดสุดท้าย
เสียใจจัง เอาตี140 damage
เอ๊ะหลังแล้วแต่เฉีย เข้า turn ผมจั่วการ์ดครับ
ครับผม
หล่อเท่มาก
โดน
โอ้โห
โดน
โอ้โหโอ้โหคำสั่งของบอสครับโอ้โหโอ้โห
ครับผม
ผม
เอาไปเลย
ตีตัวเอิร์ธตีตัวหมัดนี่แหละมา
ตีใครก็ได้เออ
Burning Dark ครับเอ้
หมดสภาพเฮ้ย
ย
อะไรวะเนี่ย
ไปเอา
มาโถเอ้ยพี่มีนี่ด้วยนะ ไคลอสนี่ นี่ทุ่มบ้าระห่ำ180 damage ธาตุพืช
เบนซ์มันเต็ม
เฮ้ยจั่วไม่เจองานวิจัยของศาสตราจารย์ ติดภัย
เอาละครับก็มาอยู่ในช่วง breakdown นะครับผมวันนี้มาแปลกมาเป็นเสียงพากย์เพราะว่าที่จริงแล้วอะครับวันนั้นเป็นวันที่ไปส่ง น้องเอิร์ธครับผมไปแข่งที่ฮาวายตื่นกันแต่เช้าครับอาจจะล้าเหนื่อยบ้างครับผมก็เลยเสียบไมค์ไม่สนิทครับผมเสียบไมค์ไม่แน่นก็เลยเสียงไม่เข้าคลิปเพราะงั้นอ่ะ คลิปนี้กับคลิปหน้าจะได้ยินเสียงตอนเล่นอาจจะแปลกๆนิดนึงไม่ smooth เหมือนทุกทีนะครับผมก็ไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะครับผมมาเราคุยเรื่อง deck กันดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมากับ deck เจ้าเรจิกิกัสที่มีเดนทูล่าครับผมเป็นตัวทำให้มี bench 8ช่องได้ ประมาณนี้ครับผมก็ที่จริงตอนเริ่มคลิปเราโชว์เป็นเดนทูล่านะตัวนี้เก่งมากนะครับแต่ว่าที่จริงแล้ว deck ตัวหลักๆของเขาเลยก็คือแก๊งเรจิทั้งหลายนั่นนะครับเรจิเรนเจอร์ ซึ่ง deck นี้อย่างที่เห็นครับผมด้วยความที่เฮ้ยแต่ก่อนอะเรจิอะถ้าหากมี bench 8ใบได้อะน่าจะทำท่าแปลกๆได้เยอะเราก็พอจะคิดกันได้แล้วแต่ว่าไม่มี บ้านเราไม่มี field ที่ทำให้มี bench 8ช่องเหมือนที่อื่นเขาอะแต่ตอนนี้พอมีเจ้าโพงถ้ำซีโร่แล้วครับผม deck นี้มาเลยครับผม ตัวนี้ก็คือเราเลือกใช้เป็นเดนทูล่าครับผมมีความสามารถในการโจมตีล็อกไม่ให้ฝ่ายใช้ item ได้ครับผม เราเจ้าด้วยท่าฟูกุไลซึ่ง ใช้สีเยอะมากแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าเจ้าเลกิกิกัสมีความสามารถชาวปัญญาโบราณครับซึ่งสามารถนำ Energy 3 ใบจากในกองทิ้งมาติดให้กับโปเกมอนตามใจชอบได้เลยซึ่งเงื่อนไขการใช้มันก็จะยากสักหน่อยซึ่งต้องมีเจ้าเรจิเรนเจอร์ครบทุกใบแต่ว่า ตอนเล่นกันอยู่ในไทยอ่ะมัน bench แค่6ใบอ่ะ bench แค่5ใบอ่ะยังเล่นกันได้เลยเป็น meta game ตีกันแบบยับยับได้เลยครับตอนนี้ bench 8ใบมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแหละเอาจริงๆเลยความที่ว่าเจ้าเรจิเรนเจอร์มีท่าตีที่หลากหลายและมีท่าที่หลากหลายครับสามารถประยุกต์ไปตีตามจุดอ่อนของอีกฝ่ายได้เลยครับเหมือนปกติที่ deck นี้เคยทำได้ครับผมเพิ่มเติมมาคือเจ้ามีเจ้าเดนทูล่าที่จะมาทำให้ตีและทำให้ฝ่ายใช้ item ไม่ได้กับมีเจ้าโอกระปองหน้ากากลักฐานนะครับผมที่ทำให้สามารถต่อสู้กับโปเกมอนใน deck ที่มีโปเกมอนใช้ความสามารถพิเศษนะครับผม deck แรงทั้งหลายนั่นแหละได้เลยอย่างเช่นในคลิปนี้ก็คือ ยืนรากฐานลิซาดอนสู้ลำบากครับ แดงทั้ง deck ก็ต้องไปเล่นท่าอื่นกันไป อ่ะเรามาดู structure ของ deck บ้างครับผมเรจิเรนเจอร์ใส่อย่างละ2ครับผม มีแค่เจ้าเรจิไอที่ใส่1เนาะแล้วก็มีเจ้าโอกระปองรากฐานครับผม เป็นตัวที่เอามายืนไว้เพราะว่ามันน็อกยากครับผม สมัยนี้มีแต่เทคแดงเนาะ พอมันน็อกยากปุ๊บก็จะไม่ทำให้ bench ไม่แตก ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าโพงทัมซีโร่จะมี bench 8ใบได้ก็ต้องมีโปเกมอนเทรัสทัลบนสนามนะ ซึ่งตัวเนี้ยยืนปุ๊บแทบจะไม่แตกเลย แล้วก็จะมีเจ้าเดนทูล่าครับผม 2 ตัว 2 คู่นะ เอาไว้ เป็นท่าโจมตีทางเลือกครับผม ซึ่งจริงๆก็เป็นท่าหลักได้เลยเหมือนกัน ถ้าหากสมมติถ้าหากเขาไม่สามารถน็อกเราได้หรือว่าเขายังตั้งบอร์ดมาน็อกเราทีเดียวไม่ได้อะไรประมาณนี้เราสามารถ ตีถอดทีจี้หมดห้ามใช้ item นะ แล้วก็เจ้าชาวปัญญาโบราณติดใหม่ ตีใหม่ ถอดใหม่ ตีใหม่ถอดใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ครับผม ทำให้ถ้าหากเราไม่มีบอร์ดที่พร้อมพอที่จะเล่นอาจจะมีปัญหาได้เลยนะ ยิ่งถ้าหากสมมติผม วิวัฒนาการลิซาดอนไม่ได้เนี่ยลูกอมอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลยนะ ครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลูกบอลครับผมอย่างละ4แล้วก็จะมี ฮิซุย Heavy Ball ครับซึ่งใส่2เลยเพราะว่า deck นี้พื้นฐานเยอะครับผมถ้าหากเรจิไอติดไพ่ขึ้นมาซวยแน่เพราะงั้นเราต้องใส่เยอะมาเผื่อไว้ครับผม ภาชนะแห่งพื้นปัตตภีสับเปลี่ยนโปเกมอน แล้วก็คันเบ็ดชั้นยอกใส่2เพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยอาจจะใส่เยอะแต่ว่าตอนนี้เรามีเปลมันเป็นเปลยามค่ำครับที่สามารถเก็บโปเกมอนจากใน bench ขึ้นมือได้เลยซึ่งจากในกองทิ้งขึ้นมือได้เลยซึ่งตัวไหนโดนน็อกไปเจ้าเรจิไม่ครบเราก็ใช้ตัวนี้นะครับผมหยิบขึ้นมาเลย โพงซ้ำซีโร่ใส่4ปกติครับผม แล้วก็ support จะเป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์แล้วก็เซยุครับผมซึ่งเราอยากทิ้งมือเพราะว่า deck เนี้ยครับผมถ้าหากเอาพลังงานไปอยู่ในกองทิ้งได้มันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นครับเพราะงั้นทิ้งให้หมดครับผมไม่สนใจเพราะว่าของที่อยู่บนมือเราส่วนใหญ่ใช้ออกได้หมดเลยอยู่แล้ว มีโปเกมอนเราก็วางลง bench ไปถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งได้ครับไม่เป็นปัญหาของพลังงานเราเยอะครับผม แล้วก็มีคำสั่งของบอส2ใบต้องมีอยู่แล้วต่อไปก็เป็นพลังงานครับพลังงานก็อย่างที่เห็นครับผมหลากสี1 1 1 1 1มีไฟฟ้า2ครับเพราะว่าที่จริงแล้วเจ้าเรจิ ธาตุไฟฟ้าเนี่ยเรจิ เอเลคิ มีท่าโจมตีที่ค่อนข้างเก่ง มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับมันตีกระจายได้เพราะงั้นน่าจะเป็นท่าโจมตีหลักของเราก็ใส่มา2ครับผมมี Gift Energy ที่เมื่อพวกเรจิเราติดอยู่แล้วถูกทำให้หมดสภาพอะครับผมสามารถจั่วการ์ดให้มือเป็น7ใบได้ซึ่งโปเกมอนเราเป็นตัวเล็กอะเราโดน one hit knock อยู่แล้วครับผมก็ติดไว้ใบหนึ่งแล้วด้วยความสามารถชาวปัญญาเราก็เอามาติดใหม่ทำให้มือเราไม่ขาดได้ครับผม Luminous Energy เอาไว้เลือกเลยครับสีอันไหนขาดเราก็เป็นแทนได้1สีและจุดเด็ดของ deck นี้เลยครับก็คือพลังงานสืบทอดแทนเป็นสีอะไรก็ได้1สีและมีความสามารถครับว่าเกมละครั้งนะถ้าหาก โปเกมอนตัวที่ติดพลังงานตรงนี้ครับผมถูกน็อกหมดสภาพจากท่าโจมตีของอีกฝ่ายครับผมจะรับไพ่ลดลง1ครับผมซึ่งการว่าเราอ่ะมีโอกาสที่จะโดนน็อกเจ้าพวกเรนเจอร์ทั้งหลายอ่ะแล้วอีกฝ่ายไม่ได้หยิบไพ่หรือไม่ติดให้กับตัวอื่นแล้ว หยิบไพ่ลดลงได้ครับผมซึ่งตัวนี้มันบอกว่าเกมละครั้งนะทำได้แปลว่า เราตีไปอ่ะ ใช้ตีไปถอดปุ๊บเอากลับเข้ามาใหม่ หรือ เราตีอีกฝ่ายตีน็อกไปแล้วใช้เทคนี้ไปแล้ว แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าติดได้ทำงานได้ turn ละครั้งอ่ะมันก็แค่ท่าหยิบไพ่ลดครับแต่ถักเทคข้างบนเนี่ยที่บอกว่าเป็นสีอะไรก็ได้เนี่ยคือกดได้เรื่อยๆเพราะงั้นน่ะถึงมันจะตกกองทิ้งไปเราก็สามารถเอาความสามารถชาวปัญญาโบราณขึ้นมาติดเป็นสีอะไรก็ได้ ได้ตลอดเวลาซึ่งใบนี้เก่งมากสำหรับ deck นี้ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck เรจิเรนเจอร์ที่มีเดนทูล่าเป็น ตัวหลักของเรานะครับผมเป็นตัวทำให้ deck นี้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับผมมีเก็บเจ้าเรจิเรนเจอร์ไว้ตั้งแต่สมัยนู้นนะครับผมสามารถเอากลับมาเล่นได้นะเติมของไม่เยอะเลยครับผมก็เติมการ์ดไม่กี่ใบที่จริงมันมีไคลอสด้วยนะเป็นธาตุพืชเอาไว้โจมตีน็อกเรซดอนเพราะว่า deck นี้ไม่มีเจ้าเรจิเรนเจอร์ไม่มีธาตุพืช ประมาณนี้ครับผมโอเคครับผมใครมีเรจิเรนเจอร์ยังอยากเล่นมันอยู่ หรือกลับมาเล่นได้ครับผมตอนนี้ก็แข็งแกร่งใช้ได้อยู่เลยนะครับผม <laughs> สู้ยากสู้ยาก ครับผมสำหรับวันนี้พี่เอสก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย